วิธีแก้ Facebook ไม่แจ้งเตือน อันดับแรกเข้าไปที่การตั้งค่าปึ๊บ แล้วเลื่อนหาคำว่าแอป หรือการจัดการแอป นี่ครับคำว่าแอป เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ เลื่อนหาแอป Facebook นี่ครับแอป Facebook เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ แล้วปัดขึ้นเล็กน้อย มาดูที่การแจ้งเตือน แตะเข้าไปปึ๊บ ในส่วนของแสดงการแจ้งเตือนตรงนี้เราจะต้องเปิดใช้งานนะครับ ในกรณีที่ปิดใช้งานสมมติปึ๊บ ในกรณีที่ปิดใช้งานนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราเปิดใช้งานปึ๊บ แล้วมาดูในหัวข้อย่อยอื่นนะครับ ให้เปิดใช้งานให้หมดนะครับ จะเป็นนะฮะปุ่มสีฟ้าแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะผมจะเปิดใช้หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้โอเค คราวนี้ออกจากหน้าจอนี้ไปเลยนะครับ แล้วเข้าไปที่แอป Facebook ปึ๊บ แตะที่รูปโปรไฟล์ที่มีเมนูสามขีดเล็กๆอยู่ด้านในมุมบนขวามือ แตะเข้าไปปึ๊บ แตะที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ปึ๊บ ในหัวข้อการตั้งค่าให้มาแตะการแจ้งเตือนตรงนี้ปึ๊บ เรามาดูในหัวข้อการแจ้งเตือนที่คุณได้รับนะครับ สังเกตว่าฟังก์ชันย่อยแต่ละฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่นความคิดเห็น ให้เราตั้งแบบพุชเท่านั้นนะครับ แท็กให้ตั้งแบบพุชเท่านั้น จะสังเกตว่าแต่ละฟังก์ชันจะตั้งแบบพุชเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเรามาดูอันแรกเลยนะยกตัวอย่างความคิดเห็นเนี่ยแตะเข้าไปปุ๊บ นี่ครับนะฮะช่องทางที่คุณได้รับการแจ้งเตือนเหล่านี้นะครับผมจะสังเกตว่าช่องทางการแจ้งเตือนจะมีด้วยกัน 3 ช่องทาง จะมีแบบพุชอีเมล SMS นะครับสำหรับคุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ทั้ง 3 เส้นทางนะครับผม แต่โดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะเปิดใช้เฉพาะพุชเท่านั้นนะครับ ในส่วนของอีเมลนะครับ ผมจะปิดนะครับผมนะต่อไป SMS ผมก็จะปิดเช่นกัน จะเหลือไว้ให้มีการแจ้งเตือนแบบพุชเท่านั้นก็คือแจ้งเตือนโดยผ่านทาง Facebook อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดให้มีการแจ้งเตือนทั้ง 3 ทางเนี่ยมันจะรำคาญนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันนั่นแหละ ดังนั้นผมจะเหลือการแจ้งเตือนแบบพุชอย่างเดียวนะครับนะฮะไม่ต้องไปผ่านอีเมลนะครับ ไม่ต้องไปผ่าน SMS ในกรณีของ SMS ไม่แน่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปิดให้มีการแจ้งเตือนแบบพุชอย่างเดียวโอเคนะครับ คราวนี้เราไปดูในส่วนอื่นบ้างนะครับผมแบ็กออกไป เรามาดูในส่วนของกิจกรรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณลองแตะเข้าไปครับปึ๊บ ตรงนี้ครับอนุญาตการแจ้งเตือนบน Facebook เห็นไหมครับ เราก็เปิดใช้งาน แล้วก็ช่องทางที่คุณได้รับการแจ้งเตือนเหล่านี้ ผมก็เลือกแบบพุชอย่างเดียวเลยนะครับ ในส่วนของทางอีเมลกับ SMS ผมก็จะปิด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรำคาญนะครับ เพราะว่าการแจ้งเตือนก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ให้แจ้งเตือนเฉพาะนะทางแบบพุชทาง Facebook อย่างเดียวก็พอนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้สำหรับฟังก์ชันรายละเอียดต่างๆ ก็แนะนำให้เป็นแบบพุชอย่างเดียวเท่านั้นก็พอนะครับคุณผู้ชมนะฮะเรามาดูในหัวข้อต่อไปนะครับปัดขึ้น มาดูช่องทางที่คุณได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีแบบพุชแตะเข้าไปปุ๊บ ในส่วนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า ปิดการแจ้งเตือนแบบพุช สถานะตอนนี้ก็คือให้ปิดนะครับผมนะฮะจะเป็นสัญลักษณ์ลูกกระดิ่งแล้วมีขีด ค่อมนะครับผมตรงเนี้ยคุณผู้ชมห้ามเปิดนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยจะเป็นการปิดการแจ้งเตือนทาง Facebook โดยสิ้นเชิงนะครับนะฮะ ตรงเนี้ยแนะนำให้ปิดเอาไว้เลยนะครับนะฮะถ้าเจอ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ปิดการแจ้งเตือนแบบพุชแล้วก็มีสัญลักษณ์กระดิ่งแล้วมีขีดเส้นตรงค่อมไว้นะครับ ตรงนี้ให้ปิดอย่าไปเปิด ส่วนในหัวข้ออื่นเราก็เปิดใช้งานให้หมดนะครับคุณผู้ชม โอเค back กลับปุ๊บ ต่อไปอีเมลเราก็แตะเข้าไปครับปุ๊บ จะสังเกตว่าการแจ้งเตือนผ่านอีเมลผมจะปิดหมดเลยเห็นไหมฮะไม่มีสีฟ้าเลยนะฮะ นะครับผมเพราะว่าให้มันแจ้งเตือนแบบพุชก็พอเนาะนะครับอีเมลไม่ต้องผมจะปิดหมดเลยนะครับback ออก ปุ๊บ มาดูหัวข้อ แจ้งเตือนผ่าน SMS แตะเข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่าในหัวข้อนี้ผมจะไม่ป้อนหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ทาง Facebook แจ้งเตือนผ่านทาง SMS นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็ back ออก นี่ครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่า Facebook ของคุณผู้ชมไม่มีการแจ้งเตือน คุณผู้ชมสามารถที่จะนำวิธีนี้ นำไปแก้ไขได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีแก้ Facebook ไม่แจ้งเตือนนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ